คือแบบ กรอบแบบจริงจังมาก อร่อยแซ่บ รสชาติพอดีเลย เราล้างเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็มาต้มน้ำเดือด ใส่เครื่องสมุนไพรลงไป ใส่เกลือ ใส่น้ำส้มสายชูนะจ๊ะ ต้มหนังหมู เราจะทำแคปหมู หม้อนี้คือเหมาะเลยต้มหนังหมู เดี๋ยวต้มไปสักประมาณ 20-25 นาที แล้วก็จับดูหนังแบบนี้เด้อ ถ้ามันเปื่อยๆได้ที่ก็แช่น้ำเย็นเลย ตักล้างน้ำเย็นให้สะอาด อันนี้เราใส่เกลือกับน้ำส้มสายชูดับคาวไปด้วยนะจ๊ะ น็อกน้ำเย็นล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาหั่นแบบเป็นชิ้นตามชอบเลยนะคะ อันนี้คือเราจะทำแคปหมู ใส่รสดีใส่ซอส ซอสปรุงรส อันนี้ก็ตามชอบอีกแหละ แล้วแต่ชอบ แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็ถึงจะเอาไปอบไปตากเด้อ อันนี้เราจะอบหม้อลมร้อน เออ ไม่ใช่หม้อลมร้อนสิ เครื่องอบแห้ง นี่นะคะ แล้วก็หมักไว้แล้ว แล้วก็เอามาตากแดด <laughs> เอามาอบ อบไว้แบบนี้นะคะ เราจะได้ทั้งหมดสี่ชั้น อบแห้งอย่างนี้เลยนะ แห้งแบบประมาณนี้เลย แห้งแบบแห้งสนิทอะ เดี๋ยวเราจะไปลองทอดแล้วก็ชิม กะบ่ซิมดอกว่าก็กินเลยนี่ล่ะ ทอดกินลองเบิ่งนะจ๊ะ อันนี้แบบติดมันนะคะ อันนี้แบบติดมันแล้วก็จะลงไปทอด มันจะแบบมีแบบติดมันแล้วก็แบบไม่ติดมัน เราจะเอาแบบติดมันมาทอดก่อน นี่เริ่มพองแล้ว โอ้ ดูมันพอง ดูความพอง ความพองคือสุดยอดเลย สุดยอดของความพอง แบบว่าพองกรอบเลยเด้นี่ สวยงาม คือแบบกรอบแบบจริงจังมาก อร่อยแซ่บ รสชาติพอดีเลย พอดีเลย ไม่เค็มไม่จืด ว่าเขาแซ่บ